อ่ากูจัดไป
อ
มันก็
อะไรประมาณ
ืม
ยอมไอ้ทำนองนั้นอ่ะ
นั้นนะ
อืม
ถ้ามึงไม่อยู่มึงไม่มองกูเดี๋ยวกูหาวิธีให้มึงมองอ่ะ
อืม
คิดดูแล้วกันนั่นคือเขา
แบบถ้ามองซ้ายมองขวาแบบรับตาคนอะ หรือเข้าห้องน้ำมันก็
อื ม
อืม
อาจจะแบบ เฮ้ยน่าเกลียดน่าเกลียดแค่นั้นล่ะ
พอไปพี่อาร์มนี่ก็บอกไอ้พี่อาร์มน่ะมองก้นเขาอะไรประมาณเนี้ยไอ้พอไปถามไอ้กายบอกว่า
เออ
อันนี่มาคุยใหญ่ไหมเออ
เออ คุยใหญ่ไหม
ประมาณว่า
อยากลองหมดแหละ
เออ ประมาณแบบ
เขาชอบเรื่องนี้เขาชอบเรื่องนี้
ระรานทุกที่อะไรประมาณเนี้ย
พร้อมที่จะเปิด
เออ
ไม่ต้องมีเวทีก็ต่อยได้อ่ะเออแค่นั้นก็พอไม่ต้อง
ใช่ใช่ เอออยู่ด้วยกันนี่รู้เลย
ไอ้นี่เขาแบบไม่ต้องขึ้น stage
พี่ ใช่พี่อาร์มเขาก็ไปนั่งสูบบุหรี่ทุกที่แต่เขาจะมานั่งซักผ้าแบบ
เออ แต่ที่เราเป็นที่ของเราหาเราไปนั่งมองตูดอีห่า
ไอ้เพชรนึกออกว่า เขาจะใส่กางเกงแบบ
อย่างนี้เดี๋ยวกูมอง
สั้นๆแบบหลุด
อ๋อ
ตูดทุกคนเลยดิ
หลุดนิดนึง แล้วพี่อาร์มก็นั่งของเขาทุกวัน
โหลดตูด โหลดตูดบ่
แล้วก็เบียร์กระป๋องหนึ่งก็ดู
เอ๊ะ
แต่ฝั่ง
อืม
มันอ่อนทางไหนไฟอ่อนทางไหน
นั้นก็
หัน
คือมันที่ประจำของเราอยู่แล้วอ่ะ
เร่งเลขสองอ่ะ
มันหมุนทางนี้เร่งใช่ไหม
อืมถ้า
นั่นทางไหนปิดมันปิดทางไหน
บอกถ้ามองไม่มองหรอกตูดกูมองจิ๋มเลย
เนี่ยหนึ่งนิ้วเพิ่ม
อ๋อถ้าเพิ่มถ้าลดลดทางนี้อ๋อโอเคที่ทางนี้ลด
อ่า
มองตูดมันมองเห็นทุก
อ๋อถ้าไฟแดง
คราวนี้
วันอยู่แล้ว
ก็โอเค
มันเหมือนจะยั่วใช่ไหมพี่อาร์ม
อืม
พอวันไหนอยากยั่วพี่อาร์มก็จะใส่กางเกงสั้นๆแล้วก็หย่อนตูดนิดนึงแล้วก็มานั่งซักผ้าแบบใช่ไหม
ให้เห็นขอบกางเกงในให้
แต่ก้นเขาก็เห็
เห็นของเกงใน
เห็นให้เห็น
นกล้ามก้นหน่อย
หลืบตูดหน่อยนึง
แต่พี่อาร์มนี่ก็ไม่รู้ก็นั่งดูดบุหรี่
อืม
เออนี่ก็นั่งดูดเออก็นั่งมันที่ของกูอ่ะ
ของกูทุกวัน ทุกวัน แต่วันนั้นมึงก็มานั่งให้กูดู
มันที่ของกูแล้วให้กูไปดูดตรงไหนอ่ะ
อ๋อ
และไอ้ติ๋วนะก็บอกว่าพี่อาร์มน่ะไปนั่งดูไ
ในห้องเราอยู่กับไอ้โลอยู่ห้องไอ้โลสั้น
อ้ก้นเขา
อืม
แต่พี่อาร์มนี่ไม่รู้หรอก แต่พี่อาร์มนี่โดนข้อกล่าวหาคือไป
อ๋อหาอ๋อไอ้ติ๋วที่มัน
ลามก
มันไม่คุยกับผม
ข้อหาเรา ข้อหาลามกบ่
หาผมไปมองก้น
พี่อาร์มอ่ะไอ้ติ๋วน่ะไม่ชอบพี่อาร์มเพราะว่าพี่อาร์มน่ะ
ยอง เออ
ไปมองก้นไอ้ยายอง
เอาเวรกรรม ก็นั่งตรงนั้นให้ไปมองอะไรอ่ะ
พี่อาร์มอยู่กับที่อยู่แล้วแต่ว่ายายองน่ะอ่อยเหยื่อ
เออ เออ
มีอ่อยเหยื่อพี่อาร์มกับอ่อยเหยื่อผม
เออ ผมไม่รู้น่ะผมก็ยังงง
อ่อยเหยื่อพี่อาร์ม
ไอ้ติ๋วมันจู่ๆทีแรกมันก็ทักทายผมดีนะ
คันนี้ก็โกรธพี่อาร์ม
เออ
แต่มันไม่เกลียดผม
มันไม่คุยกับผมเลยนะแบบจนผมหมั่นไส้หรือไม่บอกเอ๋ไปบอกไอ้ติ๋วแล้วมีปัญหาอะไรอย่ามาท้าทำท่าทางอย่างเงี้ย
เออ
หมั่นไส้กูตกไปนะกูยังไม่รู้เรื่องเลยจู่ๆมาแบบ
คันนี้ พี่อาร์มเนี่ยบางทีใส่กางเกงเนี่ยพี่อาร์มยกกางเกงขึ้น
อ๋อ
ก็เลยเห็นคุยไอ้เพชรนึกออกไหม
ไป ไปลอก
คือเราไม่รู้เรื่องเลยเลยไอ้ติ๋วมันเป็น
คันนี้ยายยอง
โอ้
ห่าอะไรวะ
อ่ะ
เออ
ตอนแรกไอ้
พอเห็นคุย
เออ
ติ๋วเขาติดยายยอง
อยากจะลองอยากจะลอง
เออ
พอยกกางเกงขึ้นอ่ะ
ตอนแรกไอ้ติ๋วไอ้ติ๋วเขาติดยาย
เห็น
เออ
คุยพี่อาร์มขึ้นเป็นลำใช่ไหม
ยอง
เออ
ลัง
เอออยากลองของแปลก
เออ
ยายรองก็เลยมาถามว่าไอ้
มั่ง
ว่าง่ายว่าสุภาพคือว่าไปเจ้ย
คุย
อื
เย็ดเค
ม
คันนี้มันทำจะฟันทางนี้ติดลิขสิทธิ์ก็เลย
อืม
อืม
มาถามผม มาถามไอ้กายว่านี่มาคุยใหญ่ไหม
ว่า
ไปถามเมียผม
อืม อืม
อืม
ก็เลยเป็นเรื่องเลยนั่นโอ้
อ๋อ อ๋อไอ้ติ๋วเขาไม่คุยผมคือเรื่องนี้
เออ
ผมก็ว่าผมก็ยังงงกูไปทำอะไรให้วะ
อื
กูก็เห็น
อย่ายองนะมาอ่อยพี่ยาม
มึงนั่งกันอยู่กูก็เลยแบบผมเห็นก็เห็นมันนั่งกันผมก็เลยไม่ยุ่ง
พี่ยามนั่งสูบบุหรี่ตรงนั้นใช่ไหมทุกวันทุกวันแต่เขาไม่ไปซักผ้าข้างในเขามาซักตรงนั้น
ผมเห็นช่วงไหนติ๋วเขากำลังหลงนะ
อื
ผมก็เลยไม่อยากไม่อะไร
ม <laughs> วันนี้อยู่ด้วยกันตั้งนานแล้วไม่รู้
แต่ผมไม่รู้ไอ้ติ๋วเขาไม่คุยกับผมเรื่องอะไร จากทีแรกเขาคุยกันดี
เออ คันเนี้ยเขา
กูนั่งกูอยู่ดีๆ
ลำยองเขาไม่ธรรมดาที่รู้ข่าวอ่ะ
เอ ออันนี้พอจะรู้ข่าวอยู่
ก็คิดดูก็เหมือนกันนะไอ้ ชื่ออะไรเว้ยเ
ไอ้ตรงนั้นมันเรื่องเขาเพราะเราไม่ได้คิดว่าเป็นเมียอยู่แล้วใช่ไหม
มียวัดไอ้
อืม
แต่ถ้าให้เอา
แจ๋ว
แจ๋วแจ๋วเออ
เออ เขาอยู่ใกล้กัน
ถ้าให้เอาก็เอา
อ่าอ่า
ไอ้แจ๋วไอ้ยองเนี่ยเขาเพื่อนกัน
แต่ตอนนั้นมันติดแบบ
เออแจ๋ว
คนรู้เขารู้จักกันมาก่อน คนอยู่บ้านเดียวใกล้ๆกัน
เออเออเออ
ครับ
แต่มันไม่หนีจากบ้านเราไปเท่าไหร่หรอก แต่แจ๋วเขาอยู่แควน้อยเราอยู่อำเภอเมืองก็
อ๋อ อืมอืมอืม
ไปอีกหน่อยเดียวประมาณ7-8 โลก็ถึงแล้วบ้านแจ๋วนะ
อืมอืมอืม
เฮ้ยไอ้ยองนี่ก็อยู่บ้านเดียวกับเมียไอ้เอ๋
อืม
ลำยอง ลำยองลำใหญ่เนี่ยนะ
อืมอืม
ก็อยู่หอกองก็อยู่หอกองแถวนั้น ก็กึ่งญาติกึ่งคนบ้านเดียวกันนั่นแหละเมียเอ๋ได้หน่อยอ่ะ
อืม
ไปเออ
แต่เราก็ไม่ค่อยได้สนใจอยู่แล้วเราไม่ค่อยได้ไปไง
อ๋ออย่าเอาอย่าบอกแล้วเอาไปลง
เราไม่รู้จักหรอก เรารู้จักเฉพาะที่อยู่เกาหลีนี่
<laughs> พากินพาเที่ยว
อืม
อันอิหยังก็ แต่ไม่ได้ดูตูดใช่ไหม
ดูพี่อาร์มแล้วเบิ่งอยู่แล้ว
ใครนั่งตรงนั้นอะผมดูหมด
โอ้ย
นั่งต้นนั้นบัดอะ
โอ้ยหยอกโอ้ยหยอก
ไอ้เพชรนึกภาพว่านั่ง
อ่ะ
อิหยัง
ซักผ้า
นั่งซักผ้ากันท่าเนี้ย
แล้วกางเกงมัน
นั่งยังไง
อ่ะ
ขาสั้น
แล้วโซฟานะผมก็นั่งสูบบุหรี่
อ่า
อ่า
อย่างนั่งซักผ้าตรงนั้นอ่ะ
พี่อาร์มนั่นต้องเบิ่งอยู่แล้ว คน
คือผมไม่ได้แบบไม่ได้ตั้งใจดูก็เห็น
ไม
หมด่อ่ะ
คนมานั่งมันจะเห็นตูดอยู่แล้ว
เออใช่
อืม
คราวนี้นอกจากคนมาโชว์ก็คือว่าเออเอาลงจากหน่อย
อ๋อ
ตั้งใจมาโชว์
เออ
เข้าใจป่ะ เพราะใครๆเขาต้องมานั่งเขาซักผ้าตรงนั้นแต่ที่มันเป็นที่ของเราคนสูบบุหรี่ตรงนั้น
คือว่าเขาต้องไปนั่งหม่องหันต้องไป
อ่า
เออ
กินมันจะมีกอกน้ำอย่างสี่นะ
เออ
อืม
เพราะตรงนั้นมันมีโซฟาสำหรับนั่งดูดบุหรี่
เขา จิซักข้างในก็ได้
ศาลตัดสินใจแล้ว
ไอ้ทางนี้ก็เจตนาจะดูด้วย
คุณไม่ผิด
ทางนั้นก็นำเสนอ
โอ้ถ้าเจตนาดูผมดึงเข้าห้องน้ำไม่ดีกว่า
บอบอที่จริงเนี่ยพี่อาร์มนี่บุเกี่ยวเลยเพราะว่าเออเป็นหน้าที่นั่งกินนั่งสูบยาสูบนี่
แต่ไม่ผมคำนวณแล้วพี่อาร์มเขาเสนอจริง เพราะเขาเสนอพี่อาร์มด้วยผมด้วย
ไป
ผมอะตอนนั้นอะผมติดอะเฮ้ยไอ้ติ๋วเขากำลังหัวปักหัวปั๊ม
ไอ้ติเขาก็นี่
ไม่งั้นนะผมดึงเข้าห้องน้ำแล้ว
อืม
ไม่ต้องดึง
ฮะ
ไม่ต้องดึง
เอาการลานจอดรถเลยเหรอ